ผมไม่รอแล้วนี่เดี๋ยวผมร้องให้ฟังเลย
ยังไง
โอ้โหดูท่าซะก่อนโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยทีมงานปิดเพลงหน่อยเว้ย
เขาเล่นจริง เคลิ้มแป๊บ
หากเธอจะลบคำว่ารักในใจ ไม่ง่ายได้เหมือนลบกระดาษ เห็นไหมครับ
คุณ
เล่นคนเดียวเล่นไปคนเดียวหรือไง เล่นไปคนเดียวหรือไง
เออ ยังไง
นี่ท่าเดียวกันด้วย
อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า ผู้ชายชราเป็นคนขี้เมา
อ้าว
ผ้า
อะไร
คุณคิดว่าคุณเล่นไปคนเดียวหรือยังไง
เอาเข้าไป
คุณเล่นเป็น
ถูกต้อง
อ้าวมาซะหน่อย
ทำไมต้องท่านี้ทุกคนเลยวะ
มันไม่มีที่นั่ง
ไปลงนรก
ไป คำเดียวนะลุกเล่นนอก
เอากีตาร์
เอากีตาร์คืนน้องเข้าไป
คิดว่าเล่นเป็นคนเดียว ไม่ใช่ใช่ไหม
พอแล้ว
โอเค